จบแล้ว
ครับ
โอเค
มันเป็นคอนเสิร์ตที่แปลกที่สุดในชีวิตของพี่เลยรู้ไหม ความรู้สึกตอนแรกเหมือนประชุมสัมมนาอะไรสักอย่างครับที่นั่งก็ดูหรูหรามากครับ แต่
โอเค
คือ
ก่อนที่พี่จะไป ก็อยากร้องเพลงกับพี่ เรายังไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันเลยวันนี้ เจ้าทุยไม่นับ
เพลงความหมายดีๆโรแมนติกอย่างนั้นทำไมเราไม่ชอบแบบ
ในเพลงนี้เป็นควายเนี่ย ก็นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โน่มากนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับริท ขอบคุณพี่ที่คือตั้งแต่ตอนแรกที่ติดต่อพี่โน่มาก็คือรู้ว่าเขางานหนัก รู้ว่าเขางานแน่น รู้ว่าเขามีคอนเสิร์ตที่ต้องทัวร์ทุกวันนะครับ แต่พี่โน่ก็ยัง สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้กับริท นะครับ ขอบคุณที่ พี่เป็นพี่ของริทแบบนี้มาตลอด ขอบคุณที่พี่ไม่เคยทิ้งริทไปไหน ขอบคุณที่พี่เป็นพี่ชายที่คอยดูแลริท คอยดูแลเอาใจใส่โดยเฉพาะความรู้สึกของริท ขอบคุณที่พี่อยู่กับริทแบบนี้ ไม่ว่าพี่จะดังแค่ไหน พี่ก็ไม่เคยลืมน้องคนนี้ นี่แหละคือความดีของพี่ เมื่อวานซึ้งไปแล้ว ริทจะไม่เสียน้ำตาให้พี่อีก วันนี้ก็ ร้องเพลงกันไหม
ได้ ขอพูดอะไรถึงริทหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้พูด ก็คือว่า พี่เป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับที่ ได้มีน้องชายที่ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้เป็นญาติกันจริงๆนะครับได้มีความผูกพัน แฟนคลับเราก็รักกัน ไม่ต้องการแข่งขันจบไปนานแล้ว นี่คือชีวิตจริงนะครับนี่คือความภาคภูมิใจที่ผมยังได้ยืนอยู่ข้างๆริทอยู่ นะครับในเรื่องของชื่อเสียง ดังหรือไม่ดังมันไม่สำคัญหรอกครับ มันสำคัญที่ว่า ความเป็นพี่น้องมันยังอยู่เหมือนเดิมไหม สิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นคือแฟนคลับของริท ยังรักริทแล้วก็รอริทมากๆผมปลื้มแล้วก็ภูมิใจแทนหาได้ยากมากๆนะครับ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ทุกวินาทีมีความหมายมากๆนะครับสำหรับความรู้สึกของ ริทแล้วก็ของทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับน้องผมไปจนจบคอนเสิร์ตได้ไหมครับ เพลงนี้ ผมเป็นคนเลือกเอง นะครับชื่อเพลงว่าเพื่อนใจตอนแรกก็ไม่คิดว่าริทจะเป็นคนเลือกที่จะเอามาร้องเพราะว่ามันคนละแนวกันกับริท นะครับแต่ก็ดีใจ เพลงนี้ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ ของเราอย่างเดียวที่มันเหมือนกับต้องคู่กันนะ มันถึงจะไปรอด มาด้วยกันนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ของทุกคนที่มีให้กับริทด้วยนะครับผมมั่นใจว่าทุกคนเป็นเหมือนหัวใจของผู้ชายคนนี้ การที่จะรับผิดชอบ ทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของการงาน ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ที่เขาสู้ได้เป็นเพราะทุกคนรักเขาขอบคุณแทนน้องชายผมด้วยนะครับ เพลงต่อไปนี้หลายคนอาจจะทั้งคุ้นหูและไม่คุ้นหูนะครับ ถ้าร้องได้ก็ช่วยกันร้องถ้าร้องไม่ได้ก็ ผมอยากเห็นที่ทุกคนจับมือกันแล้วก็ชูมือขึ้นมาจังเลย นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักกันแต่ว่าช่วยจับมือกันแสดงถึงความ รักความเป็นมิตรภาพความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันไม่มีการแบ่งแยก ได้หรือเปล่าครับขอดูมือของทุกคน ที่จับมือกันกับคนนั่งข้างๆหน่อยได้ไหมครับ ขอดูหน่อยครับข้างบน ทำได้ไหม โอเคครับ สวยมากผมขอเซลฟี่รูปนี้ด้วยได้ไหมครับ ทีมงานขอกล้องมือถือหน่อย ชูไว้ ทีมงานมีมือถือยืมก่อนก็ได้ ไฟฟ้าแก้ม ถ่ายรูปให้หน่อย พี่มอสมา ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ไปเจอผมที่หลังฮอครับแล้วก็ชวนผมมาสมัครเดอะสตาร์ รวมให้กับทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆครับผม พี่มอสผมอยากได้ให้ครบเลยพยายามหน่อยนะพี่ครับผม พวกเราขอถ่ายรูปด้วยนะครับจ้ะ ครับลิศเราอยู่ตรงไหนดีตรงไหนมันจะได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตเอาลงไอจีหน่อยนะ เราฟังเพลงต่อไปครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพื่อนใจครับ
หากวันนี้ ไม่มีเธอ คงไม่รู้ว่าฉัน จะเป็นเธอ โลกใบนี้ ฉันเต็มใจ ที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ
ร่วมมือกัน เพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น มือขวามา โอเค จากวันนั้น ที่แสนไกล จะอยู่ไหนที่ใดจะมีเธอไปจะมีฉัน เป็นเพื่อนใจ อย่าหวั่นไหวแค่เธอเชื่อฉัน
ร่วมมือกัน เพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน
แค่มีเธอ แค่มีฉัน
ก็เท่านั้น
ฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น เพียงแค่เธอต้องการฉันให้บอก
เพียงแค่ใจเธอน่ารักไม่หลอก
ยอมให้เธอหมดแล้วทุกสิ่ง
จากใจจริง
จากที่ฉัน ขอเสียงกับพี่หน่อยครับผม สองมือสองมือสองมือ ร่วมมือกันเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น ร่วมมือกัน เพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่
จะเป็นได้ ถ้าเธอช่วยฉัน
แค่มีเรา
แค่มีกัน
ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอเสียงกับพี่โตโน่ด้วยครับ แป๊บนึง ขออีกนิดเดียว
โอ้ยเนาะครับ
เอาให้คุ้ม 9,000 ที่จ่ายไปหน่อย
มันกำลังจะดีอยู่แล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ย เอาผมมาอีกทำไมครับผม
เปลี่ยนเสื้อให้หน่อย
ได้เลย
ค่อยๆนะครับ ไม่ชอบความรุนแรง
ครับผม
ถอดให้ด้วยสิ
พอเห็นได้รูดซิปอย่างนี้แล้วนึกถึงคืนวันนั้นที่ไปห้าง กูว่ากูตลกแล้วนะเนี่ย
ยังมีเสื้อใส่อีก
พอใส่แล้วเป็นเหมือนก๊อตเลยว่ะ
ก็เซเว่นเหรอ
ก๊อตเบา ไปแล้วไปแล้วครับผมเจอกันครับทุกคน
ต้องขอเสียงกับพี่โตโน่ด้วยครับ ขอบคุณพี่โตโน่มากนะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักมากจริงๆนะครับสำหรับลิศ แต่ตอนนี้ จะไม่เศร้ากันแล้ว ทุกคนพร้อมที่จะ